โอเคทุกคนตายแล้วมา
เอ้ยผ่านแล้ว
เรียบร้อยเราจะได้ไปโลกสองกันแล้วโอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMail นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ แมพ Fisch นะครับผมก็สำหรับ Fisch part นี้นะเห็นเขาบอกว่ามีการอัปเดตใหญ่เข้ามาเลยเป็นที่เรียบร้อยก็อัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนเวลาสองทุ่มเนาะเมื่อวานเนี่ยพี่ก็ไม่ว่างนะครับเลยไม่ได้ทำคลิปลงมาเดี๋ยวเราจะมาทำวันนี้สำหรับอัปเดตเนี้ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวรอเข้ามาดูในคลิปได้เลยนะเขาบอกว่าเป็นอัปเดตที่จะเปลี่ยนการเล่น Fisch เนี่ยไปโดยสิ้นเชิงเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนยังไงเนี่ยอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปลุยกันพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปลุยเหมือนเดิมทุกคนฝากรบกวนนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมาก็อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับเห็นเขาบอกว่า level max เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต่ตอนเนี้ยเราเนี่ย level max อยู่ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมเขาบอกว่าตอนเนี้ย Fisch มันมีโลกสองทุกคนอันนี้มันจะคือโลกหนึ่งนะครับอ่าที่เขาเรียกกันไอ้โลกหนึ่งโลกสองเนี่ยหลายคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะอ่าถ้าคนที่เล่น Blox Fruits มาเนี่ยน่าจะเข้าใจนะอ่าพวกโลกหนึ่งโลกสองอ่าเขาบอกว่าหลังจากที่ขึ้นไปโลกสองเนี่ยเลเวลเราเนี่ยมันจะเริ่มนับเท่ากับนับหนึ่งใหม่นะก็คือมันเริ่มจากพันอะไรทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นการนับหนึ่งเงินตรงนี้จะถูก reset อันนี้พี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ reset ยังไงนะแล้วก็เบ็ดเห็นเขาบอกว่าทุกเบ็ดเนี่ยนะครับที่แอดมินเนี่ยโพสต์ลงมาเนาะทุกเบ็ดเนี่ยที่เอามาจากโลกหนึ่งเขาบอกว่า stat จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับ คือค่าสถานะค่า stat status อะไรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดมาเดี๋ยวเรารอไปโลกสองกันเดี๋ยวพี่รอทีมงานก่อนนะเดี๋ยวจะมีคนไปด้วยนะครับโอเคมาทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นไปโลกสองกันนะเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูก่อนก็ของที่อัพมาก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ Fisch ทุกครั้งที่มีการอัปเดตมันก็จะมีเรือ limited skin เบ็ด skin เรืออ่ะ bubble ตะเกียงอะไรพวกนี้เอามาดูกันแต่เบ็ดเนี่ยไอ้นี่พี่ว่าน่าจะเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างสวยนะเนี่ยไอ้ Trident Rod เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วครับทุกคนซื้อไปก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราต้องขึ้นโลกสองแหละวิธีการไปโลกสองเนี่ยถ้าใครยังไปไม่ถูกเนี่ยก็สามารถดูคลิปได้เลยนะ
อ๋อชอบกินน้ำชอบกินน้ำมาก
สำหรับใครที่ไปถูกแล้วก็ไม่เป็นไรคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Nemo Shop เป็นร้านรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox มีทั้งแมป Blox Fruits แมพ Fisch และแมปสุดฮิตอย่าง Arise Crossover ร้าน Nemo Shop ก็มีและยังมีบริการกด
Wow.
game pass ที่ถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจร้านฟาร์มเกมแบบประหยัดปลอดภัยมั่นใจใน Nemo Shop ลิงก์อยู่ใต้ description เลยโอเคทุกคนก็วิธีการไปนะครับเราต้องไปที่เกาะเทอราปินเนาะอันนี้เทอราปินแลนด์เนี่ยครับ Island มาอ่าอยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วไปขึ้นไปทุกคนปึ๊บนี่ก็จะมี เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยมาฉันต้องการไปโลกสองนายว่ายังไงมาหลังจากที่เราคุยแล้วนี่เข้าไปในข้างในนี้เลยปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วก็เลเวลนะครับตอนนี้เลเวลยัง max อยู่นะมาเรามาทำภารกิจตรงนี้ก่อนอันนี้เห็นเขาบอกว่าจะเป็น cutscene นะทุกคนมาคุยกับเจ้าตัวนี้ก่อน เรียบร้อยเปิดประตูมามาดู PMail กันปึ๊บ cutscene ไหมนี่ไอ้โคตรเท่ว่ะพี่ cutscene ด้วยพี่
ถือคาถาด้วยถือคาถาด้วย
เท่จัดด้วยดิ
ถือคาถาด้วย
ก็คือคาตาอะไรอ่ะ เฮ้ย
คาถาเผาชนเผาคาถาชนเผา
นี่เราเล่นเกมอะไรอยู่พี่ นี่เราเล่นเกมอะไรกันอยู่นี่นี่
ตกปลาจริงไหมนะ
พี่
นี่ดูหน้าคาถาดิ
เฮ้ยเปิดห้องแล้วพี่เกมอะไรวะเนี่ย ฟิตใช่ไหมบอกพี่ที โอเคทุกคนมา
เออ
เรามาถึงห้องแล้วตอนเนี้ยอ่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปกับเพื่อนใช่ไหมทุกคนเนี่ยรอเวลานับถอยหลังใช่ไหม เวลาเราไปเหยียบเนี่ยเรารอเวลาเดี๋ยวรอจูเลียมก่อนจูเลียมยังไม่มานะครับ
ผมกดแดนไม่ได้พี่เราก่อน
นี่นะทุกคนถ้าสมมุติว่าจะให้เพื่อนมาด้วยนะย้ำว่าต้องมาลงพื้นที่ตรงนี้ด้วยกันนะครับมันจะนับสองนาทีนะนับถอยหลังมาเดี๋ยวเรารอสองนาทีแล้วกันเราจะไปพิชิตบอสกันนะครับย้ำว่าบอสตัวเนี้ยคนเดียวก็ลงผ่านแต่ว่าลงหลายคนมันจะผ่านได้ไวกว่าแค่นั้นเลยจูดี้ฉายาพี่เป็นฉายาเอ้ยทุกคนมาแล้วใกล้แล้ว
ต่อ
ครับ
The Final Fitness เอ้ยมันออกไงพี่มันออกไงออกกดที
เฮ้ยอย่าออกดิเกียรติขึ้นแล้วเกียรติขึ้นแล้วตอนนี้เราจะไปลงเกียรติกันนะ
ไม่หมายถึงออกจากออกจากท่ายืนอะ
ย้ำว่านี่คือเกม
อ่า
Arise Crossover
ไม่ใช่ฟิตฟิต
ฮะ
เอาฟิตเหรออ๋อนึกว่า
เออ
ไอเห็นนั้นเป็น red gate อันนี้นึกว่า green gate พี่
โอเค
<laughs> เกตสีเขียวไอ้พี่
โอเกตใหม่ เกตใหม่เกตฟาร์มแร่อะ
ไปสามสองหนึ่งนับถอยหลังแล้วครับมาบอสเป็นตัวไงอันนี้ยังไม่เคยเห็นนะทุกคนอันนี้คือครั้งแรก cutscene อีกแล้ว
อันนี้คือเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันตีอะไรอะ
มาแล้วครับ
เฮ้ยหมึกหมึก
เฮ้ย
หมึกหมึก
เย้ยินได้รับสู่คุกของฉันว่ะ
เฮ้ย พี่เกมฟิตพี่
มึงมีปีก
เกมฟิต
มันมึงมีปีก
พี่ย้ำว่าเกมฟิตพี่
ต้องกาวเหรอ
เฮ้ยมันบอกว่าถ้าจะถ้าจะไปต่อต้องผ่านมันให้ได้ว่ะทุกคน เรียบร้อยครับมาพี่ระวัง
ไปก่อนไปก่อนเฮ้ย
damage มันด้วยนะพี่นี่เราต้องหยิบคบเพลิงก่อนพี่หยิบคบเพลิงไปก่อนพี่แล้วก็พี่เอเห็นหลอดมันใช่ไหมอ่ะมันจะมีหลอดเห็นไหมสีส้มสีแดงสีเหลืองอ่ะ
ไหนเล่นไงพี่
เราต้องไปเอาตะเกียงพี่
เอ้ย
มันตีนะจูดี้ จูดี้ไปเอาตะเกียงคนละสีน้องเอาสีแดงเอาสีแดงก่อนสีแดงมันจะได้ลดไว เอาสีแดงก่อนนี่นี่ตะเกียงสีแดงอยู่นี่
เฮ้ยอื้อหือดีนะกูกระโดด
ย้ำนะทุกคนว่าใช้ girder ได้นะเนี่ยใช้เครื่องร่อนนะครับเวลาบอสทุบเนี่ยเราใช้เครื่องร่อน
อ๋อมันต้องกระโดดหลบพี่มันต้องกระโดดหลบ
ใช่ใช่ใช้เครื่องร่อนได้จูดี้
ใช่พี่
มาแล้วกำลังไป
มาแล้ว
ไปเอาคนละสีเลยพี่เอาสีแดงเองเดี๋ยวพี่เอาสีแดงเองน้องชาย
เดี๋ยวมาสีไม่ส้ม
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอาสีส้มไว้พี่เอาสีเหลืองพี่
โอเควิ่งเลย
มันยิงจากระยะไกลได้เลยปะเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิ พอเราอ่าพอเราเปลี่ยนคบเพลิงใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นสีแดงใช่ไหม ยิง นี่ไง
เฮ้ยเหี้ย
ไฟแดงไฟแดงเฮ้ยพี่เอนี่ไงเกมฟิตพี่ <laughs> พี่เอดู เกมฟิตพี่
เดี๋ยวใจเย็นเล่นปลากลัวอยู่กูเล่นมือถือ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมีปลากลัวด้วยอ้า
มาดิ เกมฟิตพี่เกมฟิตมาดิ
กูตกไป
อย่าบู
เฮ้ยผมยิง
กูตก
ลลี่อย่า
อยู่ผมยิงอยู่เอา
น้ำก่อน
อย่าบูลลี่เกมผมครับอย่าบูลลี่เกมผม
เอ้ยตกน้ำตาย
ผมไปรอ
มันต้องใช้สีเหลืองมาจูเลียไม่งั้นตีไม่เข้าเองดูดิ
ไม่เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
ตีไม่เข้าเลยอ่ะไปเปลี่ยนสีก่อนทุกคน โอ้โหครึ่งหลอดจูเลียมพี่โดน จูดี้พี่โดนแล้วโดนแล้วน้องชาย จูดี้พี่โดน
โอ้หลบง่ายขนาดนี้แล้วพี่ยังโดนก็คือแบบไม่ไหวนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมก็เกือบโดนว่ะ
จูเลียบรีบฆ่าดิน้อง
พี่เปลี่ยน
จะตายแล้วจูดี้หลอดม่วงแล้ว เห็นเขาบอกว่าหลอดม่วงมันจะโหดขึ้นตายแล้วตายแล้วอีกนิดนึง
ผมโซโล่คนเดียวก็ไหวอ่ะจริงอ่ะ เอาไว้พี่ปิดฉากเลยเอาให้พี่ปิดฉากเลย
เฮ้ยก็เก่งเกินก็เก่งเกิน โอเคทุกคนมันจะตายแล้ว น่าจะอีกนัดหนึ่งนะครับมาปึ๊บตายไหมไม่ไม่ตายว่ะ
เย้
มันมันเริ่มปล่อยมันเริ่มปล่อยนี่แล้วมันเริ่มปล่อย
เอ้ยอะไรอ่ะ ยิง skill อะไรใส่วะ
Ultimate Soldier แล้ว ปึ๊บ โอเคทุกคนตายแล้วมา
เอ้ยผ่านแล้ว
เรียบร้อยเราจะได้ไปโลกสองกันแล้ว แล้วที่เรามีคนแตกกันดิประเด็นอะ
อืม
เดี๋ยวผมมาช่วยใหม่พี่
กลับไปใหม่
เรียบร้อย เฮ้ย
ช่วยได้เหรอ
เฮ้ย
น่าจะช่วยได้นะพี่
จูดี้เห็นไหมมันมีเด็กต๊อกแต๊กกระโดดลงไปจูดี้
เฮ้ยมัน เฮ้ยใครวะมันมาช่วยตีก็ไม่ช่วยไม่ใช้ขโมยผลงานเฉยเลย
เอออยู่ดีแบบมาแอมแปะเฉยเลยดูดิเราเหนื่อยตั้งนานอ่ะอยู่ดีมาแบบกระโดดดอกแดกดอกแดก
เออ
cutscene แล้วยังไงต่อโอเค มาโผล่ที่โลกสองแล้วทุกคนเลเวลพี่ขึ้นมาเป็นพันเจ็ดสิบห้า
พี่อาจจะไปโลกสองได้นะ
เฮ้ยขึ้นโลกสองมันให้เบ็ดมาใหม่เลยเหรออันนี้คือเบ็ดอะไรอ่ะอ๋อเหมือนเหมือนมันให้เบ็ดเริ่มต้นมาครับก็คือเบ็ดตัวนี้จะ speed สิบอ๋อมันคือให้เบ็ดเริ่มต้นมาใหม่แล้วเนี่ยทุกคนที่พี่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะเห็นปะ เบ็ดทุกอันที่มาจากโลกหนึ่งมันจะโดนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกทุกอันนะย้ำว่าทุกเบ็ดโอเคทุกคนมาหลังจากที่ขึ้นมาเกาะแรกนี่ก็เหมือนจะมีเบ็ดอยู่นะอันนี้ เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมอันนี้เบ็ดดอกไม้ก็เบ็ดนี้พี่เคยนี่แหละพี่เคย spoil ไปแล้วนะไอ้เบ็ดดอกไม้นี่เนาะ มาเดี๋ยวเราไปก่อนที่จะตกปลาเนี่ยพี่ขออนุญาตไปสำรวจแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งทุกคนคือ ของอุปกรณ์เนี่ยที่เอามาจากโลกหนึ่งเนี่ยมาใช้โลกสองได้อย่างไอตัวรองเท้าเนี่ยตอนแรกพี่นึกว่ามันจะใช้ไม่ได้นะ พี่นึกว่าจะใช้แบบว่าไม่ได้ละก็เท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยใช้ได้นะครับที่เป็นของเนาะทุกคนแล้วก็มันจะมีกล่อง skin ตรงนี้นะอันนี้คือ skin ใหม่นะครับของของโลกสองเลยนะอันนี้จะย้ำว่าจะเป็นเฉพาะ skin โลกสองทั้งหมดเลยนะครับนี่เลย ก็เงินแพงอยู่นะห้าหมื่นตอนนี้ห้าหมื่นก็ถือว่าแพงนะสำหรับพี่ตอนนี้เฮ้ยทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมาแล้วเนี่ยมามาดูเกาะกันเกาะมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเกาะป่ะทุกคน ดูที่เบเกอรี่แล้วกันเจ็ดไหมเนี่ยใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดครับ มีแปดนะแล้วก็อ๋อเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนแล้วกันเริ่มจากเกาะไหนดี อ่ะพี่เริ่มจากขวามือแล้วกันเดี๋ยวเรียงกันไปนะขวาซ้ายแล้วก็ไล่ไปนู่นนะครับมาเริ่มจากเกาะนี้แล้วกันไอ้เกาะนี้คือเกาะเอ้า มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรวะทุกคน ไม่เป็นไรแต่เหมือนน้ำเขาจะทำสวยขึ้นนะ อ๋อนี่คือเกาะใหม่ครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอสำรวจก่อนนะพี่ขอดูบงดูเบ็ดนะตอนนี้ย้ำก่อนทุกคนหลังจากที่เรามาจากโลกหนึ่งแล้วขึ้นโลกสองใช่ไหมเหมือนทุกคนจะเริ่มใหม่จากศูนย์หมดนะอันนี้ย้ำเลยว่าเริ่มใหม่จากศูนย์ทุกคนเลยนะเฮ้ยมีเบ็ดครับมีเบ็ดโอ้โหห้าแสนแสดงว่าเป็นเบ็ดที่ดีที่สุดเนี่ยเลยถ้าเบ็ดราคาเนี่ยห้าแสนสวยนะสวยมากเลยอ่ะก็หลังจากที่สำรวจไปสักพักแล้วทุกคนมาลองตกปลาสักนิดหน่อยอันนี้คือโดนลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับเบ็ดเรามาดูกันว่าพิซซึมรอดโดนลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะจะยังใช้ได้อยู่ไหมโอ้เขย่านานขึ้นครับ โอ้โห หลอดเล็กลงเห็นได้ชัดเลย แล้วก็พี่ไม่รู้ว่าไอ้ค่าคูณแปดเนี่ยจะยังคูณแปดอยู่ไหม ถ้าคูณแปดอยู่ก็ดีนะครับเห็นเขาบอกว่าลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คูณแปดมันจะเหลือคูณสี่ป่ะปลาลบหกสี่เปอร์เซ็นต์ปึ๊บได้ปลาอะไรมาเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเกาะที่ในคลิป spoil ที่พี่เคย spoil ไปแล้ว นี่ก็คือเบ็ดโอ้หนึ่งแสนนะเบ็ดนี้ก็สวยนะครับ สวยเลยแหละ น่าจะต้องเรียนรู้อีกเยอะนะ เพราะว่า Fisch อัปเดตใหญ่ครั้งนี้คือแบบเปลี่ยนจากโลกหนึ่งเป็นโลกสองอ่ะเราต้องทำการเรียนรู้อีกเยอะเลย ร้านดีซิชช็อปมีไก่เบลู rank G เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้น รับ เอ เค ทุกอย่างในเกม รับเติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้า map อื่นๆอีกมากมาย ครบจบในที่เดียวหากใครสนใจก็ร้านนี้เลย ดี ซี Shop ลิงก์อยู่ใต้ description ก็พี่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าเราสามารถเอาปลาจากโลกหนึ่งเนี่ยขายอยู่ที่โลกสองได้ไหมทุกคนอ่ะถ้าสมมุติพี่จะลองขายอ่ะสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะออก้าไม่ปลาจากโลกหนึ่งขายโลกสองไม่ได้ครับ อืม <laughs> ก็เข้าใจอ่ะเกาะนี้ก็มีประมาณนี้นะก็มีเบ็ดเจ้าตัวเหมือนตะขออยู่นี่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปนะ อันนี้น่าจะเป็นเกาะที่โหดที่สุดป่ะทุกคนคือมันเป็นตัวหนังสือสีแดงอ่ะพี่ไม่มั่นใจนะโอ้เกาะนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ คือเกาะใหญ่เลยอ่ะอันนี้เป็นเกาะใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวพี่พยายามหาเบ็ดก่อนว่าในเกาะนี้มีเบ็ดอะไรน่าสนใจ อ๋อเดินเข้ามาข้างในมีบ่อตกปลาครับนู่นไงมีเบ็ดมีเบ็ดเห็นเบ็ดแล้ว ทุกเกาะนี้น่าจะมีเกาะละเบ็ดปะน่าจะใช่นะ อันนี้เบ็ดอะไร อ๋อ อันนี้ก็เบ็ดที่เราเห็นแล้วครับ ราคาเจ็ดหมื่นนะ อันนี้พี่ก็เห็นใน spoil ไปแล้ว อืมมา ลองตกปลาที่ท่าน้ำเฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยอันนี้พี่ชอบส่วนตัวนะ คือเขาทำน้ำมาสวยแบบสวยเลยอ่ะ อันนี้ความคิดพี่เลยคือน้ำสวยมาก โอเคทุกคนก็สำหรับเกาะนี้ก็สำรวจไปสักระยะหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่เจ้าตัวเบ็ดที่น่าสนใจเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องตกปลาเรื่องซื้อเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาแยกเป็นคลิปๆนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ขออนุญาตเป็นคลิปที่แบบว่าพาทุกคนเนี่ยขึ้นมาโลกสองแล้วก็มาสำรวจก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ มาเมื่อกี้เราเกาะแดงแล้วใช่ไหมไปเรียงไปเกาะเขียวเกาะเขียวเสร็จเดี๋ยวพี่จะไปเกาะนี้ก่อนนะอ่าแล้วก็ไปเกาะเหลืองนะครับ เป็นเกาะสุดท้ายเนาะเพราะว่าเกาะไอ้นั่นเป็นเกาะเริ่มต้นของเราเกาะสีส้มๆอุ้ยทำไมมันชนอะบั๊กเกมยังมีบั๊กอยู่นะ โอเคนี่คือเกาะเขียวนะครับเลเวลตันนี่สองพันห้าใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่แหละเห็นหลายคนก็บอกว่าสองพันห้าโอเคทุกคนหลังจากสำรวจมาสักพักอุ้ยเกาะนี้นี่ไงเบ็ดที่เราเห็นทางแอดมินถือนะครับโอ้ยไอไอเบ็ดนี้สวยพี่พี่ชอบเป็นพิเศษเบ็ดนี้สวยเลยอ่ะไม่อยากได้ว่ะไม่รู้ว่าค่าสถานะดีหรือเปล่านะโอเคถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่ขึ้นมาโลกสองแล้วแล้วซื้อเบ็ดแล้วนะอันนี้ย้ำก่อนนะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าแนะนำเบ็ดอันไหนให้พี่ซื้อเป็นอันดับแรก ย้ำว่าการที่ขึ้นมาโลกสองเนี่ยเท่ากับว่าพี่มาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมเยอะนะครับผมเกาะเหลืองมาทุกคนตอนแรกพี่ว่าจะไปเกาะนั้นก่อนเดี๋ยวแวะเกาะเหลืองก่อนแล้วกันเกาะสีเหลืองนะ ไอ้เบ็ดที่พี่อยากได้ยังไม่เห็นเลยทุกคนที่มันเป็นแบบว่าเหมือนมือแม่มดอะ ไม่รู้มันอยู่เกาะไหนนะตอนนี้พี่พยายามหาอยู่มาอันนี้ก็เกาะใหม่ไอ้เกาะนี้มันดูเรียบง่ายดีทุกคนเป็นเหมือนแบบว่าชายฝั่งที่แบบมีโจรสลัดมาพักเรือเอ้านี่ไงเพิ่งพูดถึงเจอเลยนี่เบ็ดที่พี่อยากได้เจอแล้วทุกคนสองแสน ดีไหมเนี่ย แต่ทรงสวยอะพี่อยากได้เบ็ดนี้มากที่สุดแล้วในอัปเดตนี้ ตั้งแต่แบบว่ามีคลิป spoil ออกมาละอืมเดี๋ยวเราเอาเบ็ดนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็รอน้องๆคอมเมนต์บอกด้วยว่าเบ็ดไหนมันดีก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ เพราะว่าเกาะมันเล็กเนาะ ไปเดี๋ยวไปเกาะต่อไปแล้วกัน โอเคเกาะสุดท้ายของเราน่าจะเป็นเกาะนี้มั้ง เรายังไม่ได้ไปเมื่อกี้นะครับ เกาะนี้มันจะอยู่ตรงกลางนะทุกคน เหมือนจะอยู่กลางเพื่อนเลยอะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคเกาะนี้มีเบ็ดไหมครับทำไมมันดูเล็กๆจังเหมือนจะไม่มีปะเนี่ยไปทุกคนก็สำรวจคร่าวๆแล้วพี่ไม่เห็นเบ็ดนะ ไม่รู้ว่าเกาะนี้มีหรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะทุกคน คือพี่ไม่เห็นจริงๆ และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอท วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างสะดวกสบาย และตัว UgPhone ยังเป็นแอปพลิเคชันของระบบคลาวด์อีกด้วย แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง แล้วก็อยากฟาร์มเกมไปด้วยอยากหาตังค์หาเงินในเกมเนี่ยก็แอปนี้เลยสุดยอดมากๆ ก็รองรับทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ทั้งระบบ พี ซี นะ สามารถใช้ได้ร่วมกันหมดเลย หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับ สี่ ชั่วโมงนะในการ เอ เอฟ เค ฟาร์ม หลังจากที่ฟาร์มแล้วถูกใจสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่แพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ ยู วี ไอ พี จนถึง เอส วี ไอ พี เลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแพ็คไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกเข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน UgPhone ยังมีกลุ่มพูดคุยสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Discord เพจ Facebook หรือว่าแอดไลน์สามารถคุยกับแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UgPhone ลิงก์อยู่ใต้ description โอเคครับทุกคนสำหรับคลิป Fisch ก็มีประมาณนี้เนาะก็ขึ้นมาโลกสองแล้วก็มาสำรวจอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยละกันนะ จากโลกที่สองนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกนะว่าเวลาเราขึ้นโลกสองเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยมันจะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดนะ อ่า ก็เราต้องใช้ของจากโลกสองเท่านั้นนะ แล้วก็ปลาเนี่ยน่าจะมีแต่ปลาใหม่ๆเยอะเลยเพราะว่าตอนเนี้ยพี่เดินดูเกาะเห็นนะ อันนี้คือพี่เปิดมาทุกเกาะนะเนี่ย เปิดมาหมดแล้ว ดูปลาทุกคน มี exotic ด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไป เนี่ย exotic ครับ อืม แต่ไม่รู้ว่าจะมีระดับ secret หรือเปล่า เห็นบอกว่ามีอีเวนต์ secret ด้วย อันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาคุณผู้ชมไปแล้ว ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบาย